ทำไมรถแมคโครดำจัง แมคโครขุดหาอะไรน่ะพ่อนาย
ขุดหา ขุดทำทางลูก
เปิดอะไร
ครับก็เนี่ย หรือแมคโครครับ อืม
ทำไมทำไมมือ รถแมคโครดำ
แมคโครดำครับเป็นรุ่นของมันหรอก ในรุ่นของแมคโครครับ
รุ่นเป็นรถ รุ่นของรถแมคโคร อะไรคืออะไร
สีสีดำเลย
มันเปื้อนแล้ว
เปื้อนเรื่องธรรมดาเปื้อนเป็นเรื่องปกตินะ แมคโครต้องต้องเปื้อนนะแมคโครต้องเปื้อน ครับวันนี้ก็มากับเด็กน้อยนะฮะ เด็กมวยอยากเห็นแมคโคร ถามซะงงเลยฮะตอนนี้หาคำตอบไม่ได้ครับ เป็นรุ่นเป็นยี่ห้อสีดำลูก
รถดำมาในรถดำมาขนดิน
รถดำหยุดแล้วครับตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่า
รถดำหยุดแล้ว
สิบเจ็ดนาฬิกากว่าครับ
รถดำในรถดำล่ะในรถดำก็มา
รถดำจอดแล้วครับ
ไปทางไหนน่ะ มันไปทางไหนน่ะ
ก็ สระประปานะครับหมู่บ้านครับ โครงการนะครับ
แม่โคทำทางให้รถดำ
ทำขอบสระนะครับนี่แต่งขอบสระครับชั้นที่สอง